ปวดศีรษะเป็นโรคอะไรได้บ้าง เคสนี้นะคะ ลูกค้าอายุ 22 ปีอะค่ะ เวียนหัวปวดศีรษะ ตรวจพบว่าเป็นโรคหนืดค่ะ ค่ารักษาพยาบาล 20,000 กว่าบาทเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีมากที่ก่อนหน้าที่จะป่วยอะค่ะ คุณแม่ได้โทรมาทำประกันนะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่ไปหาหมอค่ะทำประกันไปแล้ว 37 วันนะคะ ก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อน เพราะว่ายังทำประกันไม่ถึง 90 วันเนาะ แต่ว่าพ้นระยะเวลารอคอยแล้วก็เบิกเคลมได้ค่ะ แล้วผ่านไป 5 เดือน ลูกค้าก็เข้าโรงพยาบาลด้วยอาการปวดศีรษะอีกเช่นเคยค่ะ คราวนี้คุณหมอก็เลยอัลตราซาวด์ดูอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ผลปรากฏว่าตรงท้ายทอยของลูกค้าเนี่ยค่ะ เส้นเลือดอะค่ะมีความหนืดมีความเหนียวอะค่ะทำให้เลือดไม่สามารถขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ค่ะทำให้เกิดแบบปวดศีรษะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ารักษาเคสนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทอะค่ะ แต่ว่าโชคดีมากที่คุณแม่อะค่ะทำประกันให้ก่อนที่จะป่วยอะค่ะ เคสนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นอะไร แต่เราสามารถวางแผนความเสี่ยงของเงินในกระเป๋าเราได้ค่ะ เพจสนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ยินดีให้คำแนะนำนะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ